จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะคะในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะพี่หวานอยู่กับเราในสายแล้วนะคะพี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวัฒน์และก็ท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะขออนุญาตอัปเดตมุมมองพี่หวานสักนิดนึงนะคะกับเซ็ตที่ขึ้นมาเหนือ 1,600 ในรอบนี้นะคะพี่หวานมองว่าโอกาสในการขึ้นต่อเนี่ยมันมีแกลบอีกมากไหมคะ
หมายถึงว่าแกลบข้างบนสูงไหมครับ
ใช่ค่ะ
สูงไหมเดี๋ยวครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ยังสามารถคือมองอย่างนี้ภาพว่าน่าจะยังคงขึ้นได้พอสมควรนะจากนี้เป็นต้นไป แล้วก็คือถ้าถามว่าอ้างอิงจากไหนอ้างอิงจากตัวเลข หรือว่าสถิติที่จะมีการเลือกตั้งก่อนหน้านี้ ในช่วง อดีตที่ผ่านมานะครับความหมายเป็นอย่างนั้นไปทุกๆรอบของการเลือกตั้ง
ค่ะ
SET Index มักจะขึ้นได้ดีแล้วก็เกือบทุกครั้งนะที่ได้รัฐบาลใหม่แล้วจะมี new high เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับการอ้างอิงอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นระยะสั้นๆจากนี้เป็นต้นไป SET Index ที่ ตอนเช้าดู <laughs> เหมือนว่าจะมีแรงขายทำรอบออกมาบ้างแล้วก็ลงไป สร้างจุดต่ำอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
1,618 จุดแล้วก็ยังยืน 1,610 จุดได้แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่ง break up 1,622 จุดขึ้นมาเป็น buy signal นะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่ามูลค่าการซื้อขายตรงนี้จะเป็นตัวชี้นำให้เขาขึ้นต่อเนื่องขึ้นไป ได้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ก็มองภาพก็คือ 1622 ถึง 1630 อาจจะมีแรงขายบ้างนะ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่ามีแรงขายบ้างเพื่อที่จะมารอดูในเรื่องของผลประกอบการอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผลประกอบการ quarter 4ถ้าภาคการผลิตจริงออกมาเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นภาพที่เป็นบวกมากๆไง
ค่ะนะคะ
นะครับมันก็อาจจะมี error หรืออะไรที่ผิดพลาด ที่ออกมาอาจจะต่ำกว่าที่ analyst คาดการณ์กันไว้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ครับ ครับผมครับ ฮัลโหลครับ สัญญาณอยู่ไหมครับฮัลโหลครับ
ค่ะ ค่ะพี่หวานคะสำหรับในภาพของกลยุทธ์หุ้นรายตัวนะคะพี่หวานมองยังไงบ้างคะ
สำหรับกลยุทธ์รายตัวใช่ไหม
ค่ะ
กลยุทธ์รายตัวเราก็มอง หุ้นที่ คือถ้ามองจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่าหุ้นมีการปรับตัวขึ้นไปในทุกๆกลุ่มหลักทรัพย์แล้วล่ะ นะครับ
ค่ะ
sentiment ตลาดเริ่มดีขึ้นในลักษณะที่นักลงทุนที่เป็น medium term กับ long term กล้าที่จะถือครองหุ้นละ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยบางทีนี่เขาก็อาจจะไปลักษณะการเล่นรอบนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่กล้าซื้อเพิ่มเข้ามาในลักษณะตัวเฉลี่ยนี่ยังไม่กล้าแต่ระยะหลังมานี่ผมพอมีเหตุการณ์เรื่องของ ประกาศในพระราชกฤษฎีกาออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยน่าจะกล้าที่จะถือครองแล้วก็กล้าซื้อเพิ่มตรงนี้มากขึ้นเพราะงั้น จุดตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่า ตัวหุ้นที่ PE ratio ต่ำหรือว่ามี dividend ด้วยและมี dividend ด้วยนะ มีเงินปันผลด้วยก็น่าจะเป็นเป้าหมายได้
ค่ะ อย่างเช่น
นะครับเรื่องราวเหล่านี้ก็จะมีอยู่ในตลาดเยอะแยะเลย
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าหุ้นที่ upside สูงๆยังเป็นเป้าหมายอยู่
ค่ะมี
แต่ถ้าจะมองเป็นกลุ่มที่น่าจะดูดีก็มีกลุ่มสื่อนะ กลุ่มสื่อจะได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ
สื่อ
การก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างและเหมาก่อสร้างได้ประโยชน์ นะครับแล้วก็ ส่วนกลุ่มอื่นๆเองก็อาจจะได้ประโยชน์บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
นะฮะนี่ก็จะเป็นอย่างนั้นไปครับ
กลุ่มสื่อที่หมายความว่าพวกป้าย outdoor เหรอคะหรือว่ากลุ่มไหนคะ
กลุ่มสื่อนี่เรา ผมว่าเขาได้อยู่เหมือนกันนะแต่ด้วยสื่อที่เป็น
ค่ะ
โซเชียลมันมีมากขึ้นนะเขาอาจจะได้จากตรงนั้นก็ไม่เยอะมาก outdoor หรือ
ค่ะ สื่อ
indoor อย่างเช่นทางด้านสื่อที่เกี่ยวข้องกับ ภาพและเสียงอย่างนี้เนี่ยนะครับนะฮะก็จะได้รับประโยชน์บ้างนะครับ
ค่ะอย่างเช่นยังไงคะคือหมายถึงว่าพวกป้ายพวก VGN Plan B Macro อะไรพวกนี้เหรอคะ
อย่างนี้อันนี้ใช่อันนี้จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับพอมันก็ต้องขึ้นถูกไหม
อืม
เราจะเห็นว่าขึ้นก่อนหน้านี้แล้วแต่พอมีความชัดเจนขึ้นมาขึ้นมากขึ้นเนี่ย คน นักลงทุนเองก็อาจจะมีความมั่นใจในการถือครองหุ้นตัวนี้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรหรือเปล่าคะกลุ่มเหล่านี้
ก็เล่นช่วงสั้นแค่นั้นเองน่าจะเป็นช่วงสั้นพอหมดช่วงของการหาเสียง ก็จากเนี่ยเราดูจากวันนี้นี่ก็คือ สิ้นเดือน 1จะไปถึงวันที่24เดือน3นะฮะประมาณปลายเดือน3เนี่ยมันก็มีระยะเวลาอยู่ไม่เยอะ นะครับแต่หลังจากนั้นเองมันก็ยังมี หลังจากนั้นเองก็จะไม่มีละเพราะงั้นก็น่าจะเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองเนาะ
ค่ะนะคะก็ไม่น่าจะพื้นฐานเปลี่ยนอะไรมากเป็นการเก็งกำไรเล่นสั้นเท่านั้นนะคะ
กลุ่มนี้จะเป็นช่วงแค่นี้แต่ถ้าเป็นกลุ่มเรื่องของก่อสร้างนะครับหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
หุ้นที่ไปลงทุนเกี่ยวกับโครงการ EEC ที่คาดว่าจะได้ดีอย่างเงี้ยอย่างพัฒนาอสังหาริมทรัพย์บางหลักทรัพย์นะที่เป็นลูกกรอย่างเช่น
ค่ะ
SC Asset อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้รับประโยชน์จากตรงนั้นต่อเนื่องขึ้นไปอีกนะครับหลังรัฐบาลนะครับ
ค่ะนะคะขออนุญาตรีวิวหุ้นในกลุ่มสื่อสารให้สักนิดนึงได้ไหมคะกลุ่มโทรคมนาคมนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ตัวที่ขึ้นมาเมื่อวานด้วยนะคะพวกกลุ่ม InTouch นะคะ
InTouch Advance ขึ้นคู่กันเนาะอย่าง InTouch เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้าไปมองเขาเนี่ยนะครับเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
InTouch เองเนี่ยไม่ก็มี P ratio ที่ค่อนข้างจะ ก็คืออยู่ในต่ำเมื่อเทียบกับตัวที่ historical ของเขานะครับ yield เขาสูงนะ
ค่ะ
ยิวของเขาสูง8%นะ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายอยู่เหมือนกันเพราะงั้นมัน reverse กลับขึ้นมาช่วงที่เขา reverse จริงๆเขาได้เยอะกว่านั้น P ratio ที่ต่ำแล้วก็อยู่ที่สูงกว่านี้ นะครับก็ reverse กลับขึ้นมาแล้วก็ตัวของ Advance ก็นำเขาขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันคือตัวนี้นะสองหลักทรัพย์นี้น่าจะคู่กันได้ถ้าเป็นขาขึ้น นะครับ เรื่องราวก็จะส่วนในแง่ของ อย่างอื่นยังคงไม่ดูอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับนอกเหนือไปจากทางด้านเทคนิค
ค่ะเพราะฉะนั้นดูกราฟเป็นหลักนะคะ
นะฮะ InTouch มี support คือเมื่อวานขึ้นไปแรงพอสมควรแหละขึ้นไปถึง52สลึง นะครับแล้วก็ปิดไปที่52บาทตอนนี้ก็ยุบลงมา แต่ยุบลงมาเนี่ยแล้วก็ยังมียิวที่สูงอยู่นะ dividend yield ที่สูงอยู่
ค่ะ
นะครับยุบลงมาตรงนี้เองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่เรียกได้ว่ายืนเหนือ50บาทหรือ error ลงมา49บาท50สตางค์อะไรเงี้ยอันนี้ยังดีอยู่ ฐานแนวรับก็จะอยู่ที่50บาทกับ49 50นะ
ค่ะนะคะก็ยังเป็นเก็งกำไรได้สำหรับตัว InTouch นะคะ
น่าจะได้เพราะว่าปรับลงมาเนี่ยเทียบกับเมื่อวานที่ขึ้นไปแท่งเทียนยาวๆอย่างเงี้ยนะครับปรับลงมา 50% ละ
ค่ะ Advance ราคาพี่คะ174 บาท 50 สตางค์ค่ะใช่ค่ะ
แอดวานซ์เหรอฮะ แอดวานซ์จะเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่มี target เป็นเป้าหมายของคือถ้าเรามอง sentiment นะก็เป็นตัวหนึ่งของเป้าหมายของนักลงทุนระยะ
ค่ะ
medium term กับ long term ด้วยเช่นเดียวกัน PE ratio ก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าก็ historical ของเขาก็ต่ำอยู่เหมือนกันแต่ยิวเขาสู้ทางด้าน InTouch ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือ Advance เองเนี่ย ทำยอดจุดต่ำยกขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ เขาทำเป็น double top double bottom ที่ reverse กลับก็คือ169บาทผ่าน170เมื่อวานเป็น buy signal ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับระยะสั้นๆพักหรือว่าปรับตัวลงมาด้วย Golden Cross ที่อยู่ระดับหนึ่ง171บาท50สตางค์ก็น่าจะยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะส่วนหุ้นเด่นแนะนำในช่วงปลายเดือนแบบนี้นะคะพี่หวานชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
support อยู่ 17150 จะเข้าสู่ปลายเดือนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้
เราก็เลือกอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เราก็พยายามเลือกอยู่เหมือนกันจะมีบ้างในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่เราชอบนะถ้าเป็นธนาคารเนี่ย เราจะชอบ K-Bank กับแบงก์เทพนะครับเราจะเปลี่ยนจาก
K-Bank นะคะ
BBL กับKTB ก่อนหน้าที่จะมีประกาศผล quarter 4ออกมาเนี่ยพอหลังประกาศผล quarter 4หรือว่างบปีออกมาแล้วเนี่ยเรามาชอบแบงก์กรุงเทพกับ K-Bank แทน K-Bank ก็เนื่องจากว่าราคาเขา ช่วงที่เราเปลี่ยนมาชอบเขาเพราะว่าราคาเขาเหวี่ยงต่ำ upside สูงกว่า ในขณะที่
ค่ะ
KTB เอง upside เขาเหลือน้อยกว่าแค่นั้นเองนะก็ลงมาก็เป็นลักษณะอย่างนั้นไปในช่วงปลายก็อาจจะมาเล่นหุ้นที่
ค่ะ
play safe สักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นไป
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นกลุ่มพลังงานกลุ่มโรงกลั่นเอง ก็เล่นรอบนะยังมองเป็นลักษณะของการเล่นรอบครับ ระยะสั้นๆเรามองเรื่องของ AOT
ท่าอากาศยานไทย
นะครับ AOT ฮะ AOT Airport นะครับ
ค่ะ
Airport เนี่ยนะครับก็มองเรื่อง สั้นๆก็คือธีมก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ก็ยังมี
เขาก็
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ครับ
คือราคามันก็ขึ้นมา 69 บาทแล้วนะคะ ก็ยังมี upside ใช่ไหมคะ หรือว่า ในเชิงกราฟเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้
ในเชิงกราฟเทคนิคยัง sideway up ตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ย5วัน10วันอยู่นะ
ค่ะ
ยัง sideway up อยู่แล้วก็ถ้าเราดู IA consensus แล้วก็ราคาก็ fair value อยู่ที่80นะ ก็ยังไม่เห็นมีใครปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะ
ค่ะ อืม
ก็เรายึดตรงนั้นไปเราก็จะเห็นได้ว่า ภาพของเขายังเป็นบวกได้อยู่ก่อนหน้านั้นเราเองก็อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจมากนะเพราะว่าของเขาเคลื่อนไหวแล้วเขาไม่ได้ผ่านตรง66บาทขึ้นไปไง
ค่ะ
พอเขาผ่าน66บาทขึ้นไปในช่วงของวันที่11เนี่ย11 12เนี่ยนะครับ11วันที่10วันที่11เนี่ยที่เขาผ่านขึ้นไปเนี่ยความมั่นใจก็กลับขึ้นมาคราวนี้เขาแกว่งขึ้นเลย นะครับ
ค่ะ ขอ support นิดนึงแล้วก็แนวต้านนิดนึงนะคะสำหรับตัวท่าอากาศยานไทยนะคะ ราคาขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ใกล้จะมา test 70 บาทแล้วค่ะ
ก็คงจะ test 70 บาทได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าระยะสั้นๆเขาพักหรือว่าปรับตัวลงมาเนี่ยเขาจะมีแนวรับอย่างที่ผมบอกก็คือประมาณ60เดี๋ยวเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
เป็น double top เดิมของเขาอยู่ที่68บาทถ้วนๆเลย นะครับถ้ายังยืน68บาทถ้วนๆแล้วก็ตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย5วัน10วันนี้ก็ยังโอเคอยู่แนวต้านอยู่ที่ประมาณ70บาท70บาท70บาทสลึงนะครับอยู่ตรงนี้แต่ยังเป็น
ค่ะ
เคลื่อนไหวตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ย5วัน10วันอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ แนวต้านหลักก็คือ triple top ใหญ่ของเขาเลยก็คือบริเวณ72บาทครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็วันนี้ครบถ้วนเลยนะคะ ก็ติดตามพี่หวานได้เพิ่มเติมนะคะ
ครับ
กับทีมงานพี่หวานได้ที่ Facebook บริษัทหลักทรัพย์ ASL ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะฮะเราจะมีไลฟ์ตอนเช้าทุกวันนะครับสักประมาณ
ค่ะ
9 โมง 9 โมง 5 นาทีอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มไลฟ์แล้วก็ไปจนถึงประมาณสัก 9 โมง 50ครับ
ค่ะ
นะฮะก็จะมีตอบคำถามในรายการด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่หวานมากๆเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่หวานธวัชชัย สวพรชัยจากบริษัทหลักทรัพย์
สวัสดีครับ
ASL นะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนภาคเช้า แล้วก็ดูหุ้นให้กับท่านด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ อยากจะถามหุ้นรายตัวนะคะ ท่านมีโอกาสจะไปถามกับพี่หวานได้ทุกๆเช้าเลยนะคะ ช่วงประมาณก่อนตลาดหุ้นเปิดนะคะ หมวยนำลิงก์มาปักเอาไว้ให้ท่านแล้วนะคะ เข้าไปกดคลิกนะคะ ตรงที่ปักหมุดนี้นะคะ Facebook World Facebook ของ ASL นะคะ ก็เข้าไปแล้วก็คลิกกดไลค์กดติดตามนะคะ 9:30 ทุกเช้า พี่หวานและทีมงานจะมาจัดรายการนะคะ วิเคราะห์หุ้นประจำวันพร้อมตอบคำถามหุ้นให้กับท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้หุ้นรายตัวว่าควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์แบบไหนนะคะ ก็สามารถไปตามต่อได้นะคะ กับที่ Facebook ของพี่หวานนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ท่าน สามารถที่จะมองภาพของหุ้นรายตัวออกในเชิงของเทคนิคแล้วก็พื้นฐานถ้าเกิดว่า cover พื้นฐานนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะคะท่านก็จะต้องกำหนดกลยุทธ์แล้วก็ action นะคะในการตัดสินใจนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่ตัวของท่านเองด้วยนะคะก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้ในช่วงจังหวะแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะรายการของเราค่ะแล้วก็ท่านสามารถที่จะดูย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.stoplossthailand.com นะคะ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT รวมไปถึงคลิปรายการนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปรายการด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาชมนะคะก็ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะส่วนใครที่เข้ามาถ้าคอมเมนต์เชิงลบนะคะก็ขอให้เพลาๆกันหน่อยนะคะหลายท่านก็อาจจะทำให้เสียบรรยากาศนะคะในการดำเนินรายการแล้วก็การรับความรู้จากนักวิเคราะห์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันมาให้ความรู้กับท่านด้วยนะคะก็ทิ้งท้ายไว้ช่วงนี้นะคะก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะยังไงลากันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ